ครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันกับช่องอัดไทยอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลเรื่องเหรียญกระสาบนะครับอีกหลายๆเหรียญอีกหลายๆรูปแบบนะครับ มาบอกกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมเพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญนะครับอย่างวันนี้นะครับเราไม่ได้พูดถึงกันนานนะครับกับเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับวันนี้ก็เลยได้นำ เหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคา10 บาทโลหะ2สีนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งพศนะครับ ที่บอกได้เลยว่าเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็พบเจอก็เก็บได้เลยนะครับถ้าพูดตามหลักแล้วเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนั้นสามารถเก็บสะสมได้ทุกพศทุกชนิดราคานะครับเพราะนับวันนั้นยิ่งจะลดน้อยถอยลงยิ่งจะหมดไปจากในระบบนะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั้นหมดไปจากในระบบแน่นอนนะครับ ก็ฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับถ้าใครนั้นอยากเก็บ สะสมเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นั้นบอกได้เลยว่าเก็บได้ทุกเหรียญทุกชนิดราคานะครับเก็บไว้เลยนะครับสะสมไว้ก่อนหมดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับอีกไม่นานนั้นหมดไปจากระบบแน่นอนเพราะว่าทุกวันนี้ก็เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10นั้นเข้าสู่ระบบหมุนเวียนนั้นเยอะแล้วนะครับ ฝากไว้เลยนะครับอย่างวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทโลหะ2สีนะครับปีพศ 2539 นะครับเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าถ้าจำนวนการผลิตจริงๆแล้วก็ไม่เยอะนะครับอยู่ที่ 17,86,000 เหรียญแค่นั้นเองนะครับที่ว่าเข้าสู่ระบบหมุนเวียนนะครับปี 39 นะครับเพราะว่ามีอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับปี 39 เช่นกันนั้นที่ทุกคนรู้จักกันดีนั้น ถือว่าเยอะกว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มากเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญปี 39 เหรียญกาญจนานั้นนะครับเป็นแบบเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ลึกที่เข้าสู่ระบบหมุนเวียนนะครับเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญปี 39 แบบหมุนเวียนที่ด้านหน้านั้นเป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณนี้จำนวนการผลิตจะมีแค่ 17,86,000 เหรียญนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้รับรองไม่เหลือเท่าเดิมแน่นอนนะครับจำนวน ยิ่งนานปีเข้านะครับตั้งแต่ปี 39 จนถึงปีนี้ก็ปี 64 แล้วนะครับ เหลือไม่เยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าเหรียญเก่าก็จะเก็บคืนเพื่อไปผลิตเป็นเหรียญใหม่ออกมานั่นเองและก็เหรียญใหม่ทุกวันนี้ก็เป็นของ ในหลวงรัชกาลที่ 10 แล้วนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นยิ่งลดน้อยถอยลงนะครับสำหรับราคาประเมินนะครับอ้างอิงตามหนังสือกระสาบที่เขาประเมินไว้ สำหรับเหรียญ UNC นะครับกับเหรียญ10 บาทโลหะ2สีปี 39 นี้นะครับนี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ ปี 39 นี้นะครับ จำนวนการผลิตอย่างที่บอกนะครับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมเป็นเหรียญกระสาบ2สีนะครับปี 39 ผลิตอยู่ที่ 17 ล้านนะครับ 86,000 เหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ UNC นั้นเขาประเมินไว้อยู่ที่250 บาทนะครับเหรียญ UNC นะครับ อ้างอิงตามหนังสือกษาปณ์นั้นเขา ประเมินราคาไว้อยู่ที่250 บาทนะครับแต่ว่าตามการซื้อขายทางออนไลน์นะครับที่เขาลงถ่ายรูปเหรียญลงฝากซื้อฝากขายไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือ ขายดีนะครับที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันนะครับหรือในเพจแต่ละร้านนะครับเขาก็จะ มีเพจนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญ UNC นั้นก็จะมีราคาที่สูงขึ้นกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็ตั้งแต่20 บาท30 บาทนะครับราคา30 40 50 ก็แล้วแต่ขึ้นลงกับ การซื้อขายหรือการตกลงซื้อขายนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC นั้นอาจจะสูงถึง350นะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับเพราะว่าเห็นเขาลงกันอยู่นะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นั้น300ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็หลัก ร้อยขึ้นกับเหรียญที่สวยงาม นะครับตามสภาพของเหรียญเลยนะครับแต่ว่าถ้าแบบผ่านการใช้งานเยอะสึกหรอเยอะก็อยู่ที่30 40 50 ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงว่า คนซื้อคนขายนั้นจะพอจะซื้อจะขายกันเท่าไหร่นะครับแต่ในทางออนไลน์นั้นราคาสูงขึ้นแล้วนะครับเหรียญ UNC นั้นสูงขึ้นถึง300ต้นๆเลยนะครับ350 340หรืออาจจะถึง400ก็ได้ก็ขึ้นอยู่ กับ คนซื้อคนขายนะครับที่จะตกลงกับเหรียญ UNC นะครับกับปี39ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่นับวันก็ยิ่งหายากและก็มีราคาที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับกับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ เป็นปี39นะครับที่นำมาบอกกันในวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องอัดไทยของเรานะครับ มีเหรียญไหนที่น่าสนใจก็จะแนะนำทำคลิปมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้นะครับกับปี39เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีจำนวนการผลิตที่ไม่เยอะและก็นับวันยิ่งจะลดน้อยถอยลงไป ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ จะมีอนาคตดีนะครับกับเหรียญ10 บาทโลหะ2สี แบบหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะอย่าลืมนะครับเหรียญทุกเหรียญนั้น ถ้าเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนอย่างนี้นะครับถ้าด้านหน้าด้านหลังนะครับ ขึ้นทางเดียวกันนะครับยิ่งจะมีราคาหรือเหรียญเฉียงเหรียญขวางนั้นมีราคาแน่นอนครับก็คือเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนั้นเป็นเหรียญที่มีราคาทุกเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้นะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับกับช่องอัดไทยของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม